ดีลลับระหว่างบิ๊กป้อมกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ยังมีการวิเคราะห์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้ายิ่งประกาศกับจับมือพลเอกประวิตรเนี่ยเสียงก็จะหายก็เลยกลัวไม่กล้าจะประกาศ หรือหากจะประกาศเด็ดขาดไม่จับมือเดี๋ยวก็จะเจอสงครามอย่างอื่นอีกนะครับ จึงจำเป็นต้องอ้ำอึ้งแล้วก็พูดกักกันไว้เช่นทุกวันนี้ เพราะเป็นแค่ลีลาซึ่งก็ไม่ใช่ความจริง เรื่องของดีลลับระหว่างบิ๊กป้อมกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับยังมีการวิเคราะห์ออกมาอย่างต่อเนื่องว่าช่วงนี้เงียบหายไปหรือว่ายังเดินเกมที่ให้เราได้เห็นร่องรอยกันต่อนะครับเพราะว่า มีการวิเคราะห์กันว่านาทีนี้เนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.นะครับ อดีตประธานแล้วนะครับในเวลานี้เนี่ยนะก็ยังถือว่าเป็น คนที่ออกมาให้คำพูดและตั้งคำถามซึ่งถือเป็นเสี้ยนตำใจคุณทักษิณอยู่ตลอดเวลานะครับและพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีคำตอบนะครับ เพราะหากพูดถึงเรื่องอื่นเนี่ยบางคนอาจจะต้องมองผ่านแต่สำหรับทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนี้รวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องไปถึงนายทักษิณและครอบครัวด้วยเนี่ยก็ต้องเงี่ยหูฟังตั้งใจกันตลอดเพราะถือว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของดีลลับเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยด้วยระดับที่เคยเป็นถึง แกนนำคนเสื้อแดงของคุณจตุพรนะครับเคยต่อสู้ชิงอำนาจให้กับคนครอบครัวนี้มาแล้วหลายปีจนบางครั้งต้องเสี่ยงชีวิตกันเลยซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเข้าถึงชั้นความลับและก็รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวหลายอย่างในช่วงเวลาหลากหลายช่วงเวลาครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันบางครั้งเรียกได้ว่ารู้ไส้กันเลยทีเดียว อย่างเรื่องดีลลับที่มีการพูดออกมาเนี่ยมีการพูดถึงและมีการวิเคราะห์ปะติดปะต่อเรื่องราวกันมาต่อเนื่องนานนับเดือนแล้วนะฮะตอนแรกหลายคนรู้สึกเฉยๆทางหนึ่งก็อาจจะมองไม่เห็นความชัดเจนและก็ความคุ้มได้คุ้มเสียหรือไม่แต่ว่าพอนานเข้าเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงอย่างสมเหตุสมผลมากขึ้น พอเวลาผ่านไปก็ไม่เคยมีคนปฏิเสธเลยนะครับไม่มีการปฏิเสธออกมาอย่างหนักแน่นว่าไม่เคยมีการไปดีลอะไรกันมาก่อนนะครับมีแต่พูดอ้อมแอมอ้อมแอมหรือคนพูดก็เป็นระดับปลายแถวนะครับนะลักษณะออกมาพูดแทนแบบเรื่อยเปื่อยไปจึงไม่มีน้ำหนักแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ คาใจโน้มเอียงไปที่ น่าเชื่อถือว่าน่าจะมีดีลลับนี้อยู่จริงนะครับ สื่อจับตาว่าคุณจตุพรได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook ครับกดดันให้ทางเพื่อไทยตอบคำถาม นะครับโดยย้ำชัดว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยตอบเลยนะครับว่าจับมือกับประวิตรพปชรไหมนะครับแต่สิ่งที่ผู้นำของพรรคออกมาพูดก็เป็นเพียงโวหารอย่างไรก็ตามนะครับหากพิจารณาประวัติศาสตร์พรรคเพื่อไทยแล้วแม้ที่ผ่านมาเป็นพรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่งในสภาแต่ก็เคยเลือกบุคคลจากพรรคอื่นมาเป็นนายกแล้วถึง2ครั้งครั้งแรกนะครับเมื่อธันวาคมปี51เลือกพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกชิงนายกกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับแต่ว่าแพ้ไปครั้งที่2คือปี62นะครับเลือกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อครั้งเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เป็นนายกแล้วก็แพ้พลเอกประยุทธ์ไปเพราะว่ามีสวมาหนุนนะครับประวัติศาสตร์เป็นที่ประจักษ์ว่าพรรคเพื่อไทยทั้งที่ได้เสียงการเลือกตั้งมากที่สุด แต่ก็ยังไม่เคยได้เลือกแคนดิเดตของตัวเองมาเลยนะครับกลับไปลงมติเลือกแคนดิเดตจากคนพรรคอื่นทั้งนั้นเพราะว่าจุดนี้ก็เลยเป็นทางเปิดของเพื่อไทยที่สามารถไปโหวตแคนดิเดตพรรคอื่นได้พอมาถึงปีการเลือกตั้ง66นะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ ปีการเลือกตั้ง66กรณีแกนนำพรรคเพื่อไทยบอกต้องโหวตแบบแคนดิเดตต้องโหวตแบบ แคนดิเดตนายกของตัวเอง นะครับถ้าเลือก จากพรรคคนอื่นเนี่ยจะตอบประชาชนได้อย่างไรอันนี้คือคำตอบนะครับคุณจตุพรบอกว่าไอ้วรรคนี้ที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยการตอบแบบนี้ก็เป็นการตอบแบบที่เคยตอบแหละและก็อยู่มาได้ตามที่เคยอยู่แต่ปัญหาของการเมืองนั้นถ้าไม่จับมือกันถ้าไม่ดีลกันก็ ต้องตอบให้เด็ดขาดเหมือนพรรคก้าวไกลกับไทยสร้างไทยเขาตอบชัดเจนไม่จับมือพปชรนะครับแล้วก็รวมไทยสร้างชาตินะครับเขาก็ตอบชัดเจนส่วนภูมิใจไทยก็ตอบชัดว่าไม่เอาก้าวไกลเหมือนกันนะครับ เพราะความตลบตะแลงตั้งแต่เรื่องสุดซอยนะครับก็คือกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมีมติเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถึง3รอบดังนั้นความไม่อยู่กับร่องกับรอยทุกเรื่องพร้อมประวัติศาสตร์ที่อธิบายได้ทุกอย่างโดยความจริงเนี่ยคุณตอบคำถามเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุดไม่มีอะไรสลับซับซ้อนแล้วทำไมต้องตอบไม่ตรงคำถามด้วยและคุณจตุพรก็ยังย้ำนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงๆตอบตรงคำถามง่ายๆเลยว่าไม่มีวันจับมือพปชรเด็ดขาดไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรเท่านั้นมันก็จบครับแต่ว่าไม่ยอมตอบนะครับจึงทำให้นึกย้อนไปถึงร่องรอยความสัมพันธ์ตั้งแต่การแต่งตั้งพลเอกประวิตรมาเป็นผบ.ทบ.รวมถึงความสัมพันธ์ช่วงก่อนหลังวันยึดอำนาจปี57ซึ่งก็ปิดบังตนไม่มิดนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้อธิบายรายละเอียดว่าใครประสานกับใครอย่างไรและก็วางคนของตัวเองไว้ตรงไหนบ้างนอกจากนี้ยังมีดีลกันวันหลังของการยึดอำนาจด้วยการเจรจากันเป็นตอนๆทั้งในเรื่องของการกลับบ้านหรือคดีอื่นๆนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จเนี่ยก็ดีลในเรื่องการเดินทางออกนอกประเทศแทนดีลการยึดอำนาจเนี่ยยังดีลเลยนับประสาอะไรกับการดีลจับมือกับประวิตรครับที่ตอบไม่เต็มปากเต็มคำเพราะว่าการจับมือกับประวิตรยังมีฤทธิ์เดชอยู่แม้ว่าไม่มีการปฏิเสธกันแต่ก็มีความพยายามจะเอานายสุรเกียรติเสถียรไทยมากลบข่มประวิตรแต่ว่าสุดท้าย สุรเกียรติก็ไม่มาครับคุณจตุพรกล่าวทิ้งท้ายนะครับบอกว่า พรรคเพื่อไทยยังมีสิทธิ์ตอบคำถามง่ายๆนะครับแต่กลับเล่นลีลาลากไปลากมาออกอาการพูดปลิ้นปล้อนโยนหลักการมาอธิบายแต่ไม่ยอมใช้ภาษาง่ายๆแบบไพร่พูดให้ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ต้องมาตีความหรือว่าพูดนะครับเปิดช่องดิ้นหนีคำถามนะครับถึงที่สุดเนี่ยก็ยังไม่ได้คำตอบที่ตรงคำถามจนถึงบัดนี้นะครับ นี่คือบทสรุปที่พรรคเพื่อไทยไม่ยอมตอบนะครับ แล้วก็ทิ้งติ่งไว้หน่อยบอกว่านะครับ จึงคิดเป็นอื่นไม่ได้ที่จะต้องไปพึ่งพาพลเอกประวิตรและองค์กรอิสระทั้ง5นะครับรวมถึงสวถ้ายิ่งประกาศกับจับมือพลเอกประวิตรเนี่ยก็ นะเสียงก็จะหายก็เลยกลัวไม่กล้าจะประกาศหรือหากจะประกาศเด็ดขาดไม่จับมือเดี๋ยวก็จะเจอสงครามอย่างอื่นอีกนะครับเจอการปฏิบัติการอีกหลายอย่างตามมาจึงจำเป็นต้องอ้ำอึ้งแล้วก็พูดกักกันไว้เช่นทุกวันนี้เพราะเป็นแค่ลีลาซึ่งก็ไม่ใช่ความจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจตุพรพูดนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580